เอาละฮะวันนี้เราก็ มาเล่น ให้ดูว่า
อ้าวติด
กากๆเป็นไงเอ้ยอยู่ไหนวะ
เอาโอ๊ตโอ๊ตมี Barrett ด้วยเหรอ
ฮะ
โอ๊ตมี Barrett ด้วยเหรอ
แล้ว
ไม่เลยกากอะดิ
เฮ้ยไม่กาก ยิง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 นนครั้งเดียวตาย้อ่ะ
เฮ ย โอ้ยค้างค้างค้างเอ้ย โอ้อัดแฟบแล้วค้างเลยอ่ะ ยืนขึ้นเลย
อัดอัด
เออ
ว่ะไม่อึดจังวะ
ฮะ
อึดจังวะ
อ๋อเราใส่กรอบบวกสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ใส่เลือดฟรีเหลือร้อยสามสอง
พูดดิ
เยอะเยอะ
ฮัลโหล
อ๋อ
ไอ้เน่เน่
ฮะอุ้ย
อัดรายการยัง
อัดอยู่
อัดทีวีอยู่ เนี่ยได้คิดกาลีน่าว่ะ
มาดิเอาวะล่ะ
เอาดิ
มาอยู่ไหนอะ
อักอักยังไม่เกิดเลยอยู่บนห้อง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 เนี่ยอยู่ข้างหลัง
ให้หลุดอ่ะ
เฮ้ยกดสี่ห้าดิใครกดใครกดให้หน่อยเร็ว โหกดช้าไปป่ะหลัง
เดี๋ยวขึ้นไปหาเดี๋ยวขึ้นไปหา
กดช้าไปอ่ะ
อยู่นี่ อย่าเพิ่งเกิดกันนะ
นนท์
พี่เน
ก่อน
ฮะ
ขอบูหน่อยรอบหนึ่ง
ไปวะ
อักบัว
เปล่าเปล่าบาบาบา
โอเคโอเค
บาย่อมาจาก
นนท์ขวา
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เฮ้ยยิงไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยเหลือเจ็ดเก้านะเว้ย
อุ้ย
เฮ้ยภูมิ
แทงแม่ง
อ๋อ
เปิดแตก
นึกว่าตายถ้าตายเราจะเอาขึ้นไปเอาบา
ตัว โอ้บาเลต
ไม่ใช่บาเลต
บาเลตกูเองอ่ะอย่างโหดอ่ะ นอกพี่เนนะ
เออ
ไอ้
พอร์ตเลเซอร์คุณพอร์ตเลเซอร์
เฮ้ยเฮียล่วง
อยู่ไหน
เอาดิโอ๊ตเอาดิ
เอาเฮ้ยไม่กระโดดวะ
แม่งแหลกๆไงไม่รู้วะ
โอ้โหเกรียนว่ะ อย่างเกรียนอ่ะ
อ่าโอเค
เฮ้ยไม่แตกวะเฮ้ย
พี่เนขอบาอีกรอบ
แมว เละ
เอาสุดท้ายเอาสุดท้าย
เอานนท์เก็บปืนไม่ได้เหรอ
เออ
เอาละฮะ
โอ๊ตมาย่างโอ๊ต ยืนรอ
ไม่ต้องแล้วแหละเพราะเดี๋ยวของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนพังเนาะ
ใช้ไปแล้วก็ใช้ไปเลย
ลุมอ่ะ กากลุมกากาก
ฟ้องอยู่วะเนี่ย ฟ้อง
เฮ้ยหายไปไหนวะฟาร์มาการีน่าหาย หัวนิพอง
ไปอยู่บนฐานเราไอ้นนนนอยู่บนฐานเรา
เชี่ยมันแหลกว่ะ
ฮะ
เฮ้ยตกอุ้ย
โอ้โห
นนฐานฐาน ฐานบนบนเนี่ย
เฮ้ยไม่ตายอ่ะโอ้โหแม่ง
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
เจ็บเจ็บ ไม่มีหน้ากากไม่งั้นยากเลย ดูไม่กลัว
อ่าวันนี้ก็ clan เอ่อ First Date The Lippy นะฮะ ก็มา war clan เอ้ยมามาเล่น clan หนุกหนุกขับขับ ให้พวกท่านดูนะจ๊ะ ถ้าไม่ดูก็กดปิดได้เลย
อะไรวะ
บนบนในนน
อึดจริงจังอ่ะ
เฮ้ยเยสเชียแดกไอแพน
มาแล้ว
เชียแดกเชียแดก
เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เอาเปล่าเฮ้ยแต่คนละฝั่งนี่นะ
คนละฝั่งอะไรอยู่ฝั่งเดียวกัน
ใช่ปะอ๋อคือ
อะไรเคยแข่งไหนวะ
เอฟ สองร้อย
เอายศที่ฟ้องมาเหรอ
เออ
อ๋อมาดิหนึ่ง แรก
แพนแพนอยู่ข้างหลัง
หลังหลัง
เช็ดเคได้แล้ว โอ้โหสโลลี่ ปืนในฝันเลยเนี่ย
เออมันเท่
อะไร
แม่งหัวหลอยเดียวเลย
เอาก็แกเดินข้างๆแกผมก็ข้าง
แม่งหลอย
เฮ้ย แม่งมาหากูแล้ว เฮ้ย หลังหลังช่วยกูหน่อยเฮ้ย
หลัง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 เร็ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
รอละ
โอ้โหย บนฐานบนฐานนน
อ่า เห็นอยู่อยู่นั่งข้างกันเนี่ย เฮ้ยปืนนี้มันยังได้อยู่วะ
ไม่ได้หรอ